สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3M-Movie หนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า All is Lost นะครับ ปี 2013 เป็นหนังที่จะต้องเอาชีวิตรอดกลางทะเล เมื่อลุงคนหนึ่งครับต้องไปติดอยู่ที่ทะเลอยู่บนเรือนะครับ แล้วจู่ๆเนี่ยเรือมันก็ใช้ไม่ได้ เผลอหลับแป๊บเดียวนะครับ ไปโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้ในเกาะสุมาตรามหาสมุทรอินเดีย ต้องลอยคอเอาชีวิตรอดนานถึง 8 วัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับ ลุงเขาจะสามารถเอาชีวิตรอดได้หรือไม่นะครับ ถ้าอยากรู้ก็สามารถรับฟังผมสปอยได้เลย ก่อนรับชมขอคนละ1ไลค์ให้ครบ 1,000 ไลค์ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลย ริชาต้นเรื่องเลยครับ เรื่องราวของ All is Lost ได้เริ่มต้นขึ้น ในมหาสมุทรอินเดียครับ ห่างออกไป 1,700 ไมล์ทะเล นี่คือระยะทางที่อยู่ห่างไกลจากเกาะสุมาตรา เราก็จะได้เห็นตู้คอนเทนเนอร์ตู้หนึ่งครับลอยอยู่ใจกลางทะเล อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นตู้คอนเทนเนอร์ของหนังเรื่อง Nowhere หรือเปล่า แต่ดูแล้วก็ไม่น่าใช่นะครับ เพราะหนังมันสร้างคนละปีกัน เหตุการณ์ 8 วันก่อนหน้านี้ครับ มีชายแก่คนหนึ่งครับที่นอนอยู่ใจกลางทะเล เขานอนอยู่บนเรือจู่ๆเนี่ยก็มีเสียงดังขึ้นดังปึ้ง ราวกับว่าเรือของเขานั้นกระแทกกับอะไรสักอย่าง ไม่นานนักก็มีน้ำไหลเข้ามาตามซอกเรือทะลักเป็นน้ำใหญ่มากๆ พุ่งเข้ามาคุณลุงเนี่ยก็เดินไปดูครับ พบว่ามันมีน้ำทะลักไหลเข้ามาเรื่อยๆ เรือเนี่ยก็เอียงเอ็นข้างเลยนะครับ พอลุงปีนไปดูเนี่ยก็พบว่าเศษซากตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยที่มันหล่นดันไปกระแทกกับข้างเรือจนเรือนั้นเป็นรูแผลใหญ่เลยลุงก็นึกในใจชิบหายและเอาไงดีวะเนี่ยชีวิตกูนะครับไม่มีอะไรที่จะสามารถเอามาซ่อมเรือได้เลยนะครับลุงเนี่ยก็มองขึ้นไปข้างบนครับเหมือนกับว่าเห็นอะไรบางอย่างลุงเนี่ยก็ดึงผ้าใบครับที่เป็นธงติดหมายเลขเรือนี่แหละดึงลงมาให้สุดครับพยายามจะเอามันลงมาให้ได้จากนั้นลุงก็ใช้เหล็กนะครับพยายามจะงัดนะครับให้เรือกับตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมันออกจากกันครับแต่ด้วยความที่มันหนักมากๆครับเรือหนักมากบวกกับเหล็กเนี่ยมันก็ไม่แข็งแรงด้วยครับก็เลยทำให้เหล็กมันงอลุงเนี่ยก็เลยเซ็งโอ้โหจะทำไงดีวะเนี่ยถ้าติดอยู่แบบนี้เนี่ยน้ำต้องทะลักเข้ามาเรื่อยๆแน่นอนจากนั้นลุงก็เดินลงไปใต้เรือครับไปหยิบถุงสีเหลืองออกมาครับคือสิ่งนี้เนี่ยมันคือสมอทะเลครับเขาจะมีติดไว้บนเรือยามฉุกเฉินครับเอาไว้พยุงเรือครับที่มันกำลังจะจมลุงเนี่ยก็เอามาผูกเชือกครับมัดติดกับตู้คอนเทนเนอร์เอาไว้นะครับจากนั้นลุงเนี่ยก็โยนถุงสีเหลืองเนี่ยลงไปโดยผูกติดกับตู้คอนเทนเนอร์นะครับและลุงเนี่ยก็กลับไปที่เรือครับเหมือนกับว่าจะทำอะไรบางอย่างจากนั้นลุงก็บังคับหัวเรือครับหักออกไปทางซ้ายสุดเพื่อให้มันฉีกออกจากตู้คอนเทนเนอร์นะครับเรือเนี่ยจะได้หลุดออกไปได้แล้วลุงเนี่ยก็ทำได้สำเร็จนะครับสามารถขับเรือออกจากตู้คอนเทนเนอร์ออกมาได้ขับออกมาได้สักพักครับปรากฏว่า เรือเนี่ยมันก็เอ็นเอียงครับเอียงไปทางฝั่งที่มันโดนเจาะนั่นแหละยิ่งขับนะครับน้ำก็ยิ่งทะลักเข้าเพราะว่าพื้นผิวคลื่นทะเลเนี่ยมันไม่ได้ราบเรียบเหมือนท้องถนนขับทีเนี่ยมันก็เอียงซ้ายเอียงขวาลุงเองก็ได้แต่ประคับประคองเรือครับให้มันอยู่ทรงจากนั้นลุงเนี่ยก็ได้แต่ยืนมองตู้คอนเทนเนอร์ครับในตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยก็จะมีพวกสินค้าที่บรรทุกมาด้วยน่าจะเตรียมตัวส่งข้ามทะเลไปนะครับไปยังประเทศอื่นๆตู้นี้เนี่ยมันก็เป็นตู้ที่บรรจุรองเท้านะครับซึ่งมันก็คือตู้คอนเทนเนอร์ที่อาจจะหล่นจากการบรรทุกทางเรือลงมากลางทะเลโดยที่บังเอิญไม่รู้ว่าคนสั่งป่านนี้ได้ของหรือยังนะครับน่าจะยังไม่ได้ละมั้งตอนแรกลุงเนี่ยก็กะว่าจะขับเรือออกไปครับแต่ทว่าด้วยความที่เรือมันเป็นรูครับกลัวว่าจะไปจมอยู่ที่ใดที่หนึ่งใจกลางทะเลก็เลยตัดสินใจกลับมาที่ตู้คอนเทนเนอร์อีกครั้งลุงก็ลงไปแกะสมอทะเลครับที่ผูกติดกับตู้คอนเทนเนอร์นั่นแหละโดยตอนเดินลงไปเนี่ยก็ไม่เดินไปตัวเปล่านะครับเอาเชือกผูกติดกับเรือแล้วก็จับเชือกเนี่ยค่อยๆเดินโซซัดโซเซไปนะครับเพื่อป้องกันว่าตัวเองเนี่ยหล่นลงไปในทะเลอย่างน้อยๆก็จะได้มีเชือกเนี่ยคอยดึงตัวขึ้นบนทะเลได้นะครับจากนั้นลุงเนี่ยก็ดึงเชือกครับที่เป็นสมอทะเลเนี่ยดึงขึ้นไปบนเรือระหว่างที่ดึงเนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับเพราะมันมีคลื่นลมมีความโคลงเคลงของพื้นทะเลที่คอยซัดกระทบกับตู้คอนเทนเนอร์ตลอดเวลากว่าจะปีนขึ้นเรือได้โหก็ทุลักทุเลมากนะครับไม่ใช่ง่ายๆต้องทรงตัวต้านแรงลมอีกพอขึ้นเรือมาได้ครับลุงเนี่ยก็ตัดสินใจดึงนะครับสมอทะเลขึ้นมาสาวขึ้นมามันต้องใช้แรงเยอะเหมือนกันนะจากนั้นลุงเนี่ยก็ค่อยๆขับเรือออกมาจากตู้คอนเทนเนอร์นั้นออกมานะครับต่อมาลุงก็ตัดสินใจลงไปที่ใต้ท้องเรือครับไปดูว่าเอ๊ะมันจะมีอะไรพอใช้ได้บ้างหรือเปล่าลุงเนี่ยก็ลองไปเปิดปิดไฟดูนะครับปรากฏว่าไฟเนี่ยมันก็เริ่มไม่ติดแล้วระบบไฟน่าจะรวนน้ำเนี่ยอาจจะเข้าไปทำลายระบบไฟจนใช้งานไม่ได้แล้วนะครับลุงก็เดินสำรวจเข้าไปเรื่อยๆน้ำเนี่ยมันก็เริ่มเจิ่งนองขึ้นมาถึงหัวเข่าแล้วแปลว่าเรือมันกำลังจะค่อยๆจมลงไปเรื่อยๆอย่างช้าๆลุงก็สำรวจดูนะครับว่ามันมีอะไรที่พอจะมาใช้งานได้หรือเปล่าไม่รู้ว่าจะต้องติดอยู่บนเรือนี้นานเท่าไหร่นะครับลุงมาสำรวจตรงบริเวณรูเจาะครับว่าโดนเจาะทำลายอะไรไปบ้างก็ได้เจอกับคอมพิวเตอร์อันนึงเป็นโน้ตบุ๊กนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเอาไว้ทำอะไรนะครับโดนน้ำซัดเสียหายหมดลุงก้มลงไปดูข้างใต้ครับมันจะมีกล่องอันนึงครับเป็นกล่องอะไรก็ไม่รู้เขย่าเขย่าดูมันก็หนักดีลองเอาขึ้นมาเปิดดูซิมันมีอะไรอยู่ข้างในพอมาเปิดดูเนี่ยข้างในกล่องมันก็มีน้ำครับลุงค่อยๆเทน้ำออกแล้วก็รื้อมาดูทีละอันครับมันมีอะไรอยู่ข้างในบ้างพอเปิดดูเนี่ยปรากฏว่าข้างในมันก็มีกาวครับลุงก็เอากาวเนี่ยมาผสมกับน้ำครับเพื่อให้มันได้เยอะๆเอามาทาตรงบริเวณที่เรือนั้นถูกชนนั่นแหละจากนั้นลุงก็ไปงัดแงะพวกเศษไม้ครับที่เอามาจากลังไม้ตู้ไม้นั่นแหละครับแล้วก็ใช้พวกถุงผ้านะครับเอามาดามเอามาแปะเหมือนเราแปะพลาสเตอร์นั่นแหละแล้วก็ใช้กาวทาเข้าไปอีกทีนะครับเพื่อให้มันแข็งตัว น้ำเนี่ยจะได้ไม่กระเด็นเข้ามานะครับจากนั้นลุงเนี่ยก็เหลาไม้ที่ทำจากด้ามไม้ถูพื้นนะครับพวกด้ามไม้กวาดอะไรพวกนี้เหลาให้มันแหลมๆครับแล้วก็เอามาสอดเข้าไปตรงบริเวณที่ปั๊มน้ำออกจากเรือก็ถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะครับตกเย็นเนี่ยก็ต้องมานั่งกินข้าวกินอาหารกระป๋องครับกินเพื่อประทังชีวิตวันแรกๆเนี่ยมันก็ยังพอมีอาหารเหลือให้กินอยู่ลุงเองก็ได้แต่ยืนมองเหม่อครับไม่รู้ว่าจะไปขึ้นฝั่งที่ไหนไม่มีใครผ่านมาแถวนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อตกกลางคืนลุงก็ต้องมาทำเปลแล้วก็นอนด้วยตัวเองครับนอนที่เดิมไม่ได้แล้วเวลานอนไปทีเนี่ยคลื่นทะเลมันก็ซัดโซซัดโซเซวันรุ่งขึ้นลุงก็จะมานั่งที่ท้ายเรือครับแล้วก็กดตัวปั๊มน้ำครับเพื่อสูบน้ำออกจากเรือเพื่อให้น้ำมันไหลออกไปนะครับแล้วเรือจะได้ลอยอยู่บนทะเลได้นานที่สุดนี่แหละครับก็คือสิ่งที่ลุงสามารถทำได้ในตอนนี้จากนั้นลุงก็เอาเศษเครื่องวิทยุเก่าๆนะครับเอามาดูว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่สามารถใช้งานได้หรือเปล่าจากนั้นลุงก็หยิบน้ำเปล่าเนี่ยแหละครับมาเทใส่ลงไปในเครื่องซึ่งผมก็งงเหมือนกันนะว่าเทลงไปทำไมนะเทลงไปในเครื่องมือครับมันอาจจะโดนน้ำทะเลกัดหรือเปล่าหรือจนมีอะไรติดอยู่เพื่อล้างออกมาผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะทำให้เมนบอร์ดพังหรือเสียไหมแต่ลุงแกก็น่าจะมีวิธีอะไรของแกนั่นแหละจากนั้นก็ตากให้มันแห้งเหมือนเดิมครับยิ่งเวลาผ่านไปลุงเนี่ยก็มาซ่อมรอยแผลเรือที่ชำรุดก็เริ่มซ่อมได้ดีขึ้นแล้วนะครับใช้พวกเศษถุงผ้ามาแปะอุดซ่อมใช้เชือกของเรือเนี่ยเอามาห้อยเป็นเก้าอี้ครับโอ้ถือว่าเป็นวิธีที่ดีมากๆซ่อมเสร็จก็มาที่ท้ายเรือครับมาปั๊มน้ำออกเพื่อไม่ให้เรือเนี่ยมันหนักแล้วก็จมต้องทำแบบนี้ทุกวันครับต้องใช้เรี่ยวแรงใช้พละกำลังมือไม้เนี่ยก็เจ็บไปหมดแล้วถ้าไม่ทำเนี่ยเรือก็อาจจะจมได้ตกเย็นลุงก็มานั่งกินอาหารกระป๋องเหมือนเดิมครับต้องกินค่อยๆกินทีละนิดทีละนิดจะกินเอาอิ่มเลยเนี่ยก็คงจะไม่ได้เพราะต้องคอยเก็บครับเอาไปกินในมื้อถัดๆไปด้วยลุงเนี่ยก็พยายามบังคับเรือให้ไปในทิศทางตามแรงลมที่ลุงกำหนดไว้ครับเรือเนี่ยมันก็สตาร์ทไม่ติดแล้วจากนั้นพระอาทิตย์เนี่ยก็ค่อยๆตกลงนะครับก็ผ่านไปอีก1วันวันต่อมาลุงก็เข้ามาข้างในเรือครับแล้วก็มาซ่อมแซมใช้ไม้ถูพื้นเนี่ยถูพื้นเช็ดพื้นเรือครับให้มันสะอาดสะอ้านจากการวิทน้ำปั๊มน้ำออกจากท้ายเรือจนหมดแถมรอยแผลเรือที่ชนเนี่ยลุงก็เอาพวกเศษผ้าทากาวปิดไม้เอามาซ่อมอุดแปะได้จนหมดแล้วนะครับน้ำไม่ทะลักเข้ามาแล้วก็ถือว่ายังโชคดีมากๆนะครับจากนั้นลุงก็มุดไปใต้ท้องเรือครับหยิบถอดแบตเตอรี่ของเรือออกมาพร้อมกับหิ้วแผนที่มหาสมุทรนะครับเอามากางดูว่ามันจะไปทางไหนได้บ้างนะครับเหมือนกับว่าลุงจะทำอะไรบางอย่างจากนั้นลุงเนี่ยก็ประกอบเลยครับโดยใช้แบตเตอรี่ของเรือเนี่ยเอามาเชื่อมกับวิทยุสื่อสารที่ลุงประดิษฐ์ขึ้นที่มันเปียกน้ำและพอจะใช้งานได้จูนหาคลื่นสัญญาณครับว่าสามารถติดต่อชายฝั่งหรือวิทยุที่อยู่ใกล้แถวนี้ได้บ้างหรือเปล่าเพื่อขอความช่วยเหลือแต่ปรากฏว่ามันก็ยังไม่ติดครับก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรเหมือนกันและลุงเนี่ยก็เอาแผนที่มากางดูครับว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้ว ในขณะที่ลุงกำลังดูแผนที่อยู่นั้นก็มีเสียงวอตอบกลับมาทำให้ลุงเนี่ยรีบเข้าไปคุย ลุงเนี่ยรีบพูดเลยครับบอกว่านี่คือเวอร์จิเนียจีนแปลว่าลุงชื่อเวอร์จิเนียนะครับผมอยากจะขอความช่วยเหลือผมติดอยู่บนเรืออยู่กลางทะเลลุงพยายามพูดซ้ำไปซ้ำมาครับนี่คือเวอร์จิเนียจีนผมต้องการขอความช่วยเหลือเปลี่ยนพูดแบบนี้เป็น 4-5 รอบครับแล้วก็พยายามจูนหาคลื่นที่ชัดที่สุดแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่ได้ผลครับคลื่นมันน้อยเกินไปบวกกับอุปกรณ์สื่อสารเนี่ยมันก็ไม่อำนวยที่จะทำให้สื่อสารกับทางชายฝั่งได้สุดท้ายแล้วความหวังของลุงเนี่ยก็หมดไปครับคลื่นสัญญาณเนี่ยก็ดับวูบไปทำให้ลุงเนี่ยทิ้งตัวลงนอนเลยครับโอ้โหความหวังกูหมดแล้วจากนั้นลุงก็มานั่งดื่มแอลกอฮอล์ครับเพื่อย้อมใจสักหน่อยไม่รู้ว่าชีวิตนี้จะเอายังไงต่อดีอยู่ห่างออกไปตั้ง 1,700 ไมล์ทะเลดื่มได้ไม่นานครับก็มีฝนตกลงมาทำให้ลุงเนี่ยออกไปรับฝนหน่อยให้หน้าตามันสดชื่นแล้วก็มีเรี่ยวแรงพละกำลังตกกลางคืนลุงก็ใช้ไฟฉายครับคาดหัวแล้วก็อ่านหนังสือจนเพลียแล้วก็เผลอหลับไปวันรุ่งขึ้นลุงเนี่ยก็ตัดสินใจเลยครับใช้เชือกติดทำเป็นสลิงครับแล้วก็ดึงตัวเองครับขึ้นไปบนเสาธงของเรือลุงเหมือนจะรู้นะครับว่าข้างบนเนี่ยมันมีเสาสัญญาณอยู่ลุงเนี่ยก็เลยปีนขึ้นไปครับแล้วก็ไปดึงเอาเหมือนสายสัญญาณเนี่ยมาเชื่อมครับติดกับเสาสัญญาณของเรือครับแล้วก็เอาไขควงเนี่ยไขให้มันแน่นขึ้นเพื่อให้เสาสัญญาณเนี่ยมันรับสัญญาณได้ดียิ่งขึ้นนะครับพอขันน็อตขันอะไรแน่นแล้วเนี่ยลุงก็นั่งมองสภาพท้องทะเลอยู่แป๊บหนึ่งปรากฏว่าโอ้โหข้างหน้าเนี่ยเมฆมันมาเต็มเลยนะครับบ่งบอกว่าไม่กี่นาทีเนี่ยพายุกำลังจะมาลุงก็ต้องรีบปีนลงไปข้างล่างมองลงไปข้างล่างเนี่ยมันก็สูงเหลือเกินตกไปเนี่ยอาจจะไม่น่ารอดลุงตัดสินใจค่อยๆห้อยโหนตัวลงมาอย่างช้าๆครับห้อยลงมาอย่างระมัดระวังไม่รีบไม่เร่งแต่ก็เกือบสะดุดนะครับเกือบตกลงไปโชคดีที่มือยังแข็งแรงพอสุดท้ายแล้วลุงก็สามารถลงมาได้นะครับไม่นานนักเรือของลุงเนี่ยก็โดนพายุปกคลุมครับลุงก็พยายามที่จะบังคับเรือให้มันอยู่ตัวครับไม่ให้มันโคลงเคลงโคลงเคลงไปมาลุงรู้นะครับว่าไม่นานฝนก็จะตกแน่นอนก็เลยไปหยิบเสื้อกันฝนนะครับมาใส่เป็นเสื้อกันฝนสีส้มนะครับไม่นานนักพายุฝนมันก็โหมกระหน่ำเข้ามาครับลุงเนี่ยก็พยายามบังคับเรือเลยครับบิดซ้ายบิดขวาเพื่อไม่ให้พายุเนี่ยมันซัดเรือจนคว่ำลงไปมันก็เต็มไปด้วยความทุลักทุเลเลยครับจากนั้นลุงเนี่ยก็พยายามตะเกียกตะกายตัวเองลงไปใต้ท้องเรือหยิบถุงผ้าสีเหลืองออกมาจากใต้ท้องเรือครับลุงเนี่ยก็มองขึ้นไปโอ้โหฝนตกหนักขนาดนี้พายุขนาดนี้ไม่รู้ว่าเรือเนี่ยมันจะล่มมันจะจมตอนไหนครับลุงตะเกียกตะกายตัวเองเอาไอ้ถุงผ้าสีเหลืองเนี่ยไปข้างนอกจนได้พอออกไปปุ๊บเนี่ยมันก็ยืนไม่ได้ครับเพราะว่าพายุมันหนักมากครับทั้งฝนทั้งลมทั้งน้ำทะเลคลื่นมันตีซัดมั่วรวนไปหมดครับมันยากมากๆที่จะทรงตัวยืนอยู่บนเรือได้ในขณะนั้นเองลุงก็โดนน้ำทะเลซัดครับจนตัวลุงเนี่ยตกลงไปใต้ท้องทะเล โชคดีที่ลุงยังจับเชือกที่มัดติดกับเรือไว้ได้นะครับตัวของลุงเนี่ยใส่เข็มขัดครับที่เป็นเข็มขัดกระเป๋าแล้วก็เหมือนเอาเชือกเนี่ยมาเกี่ยวติดเอาไว้เลยเพื่อตกเรือกระเด็นกระดอนออกมาเนี่ยก็จะได้ไม่ถูกคลื่นซัดห่างไกลจากเรือออกไปลุงเนี่ยสู้กับแรงดันน้ำอยู่นานมากๆครับจนกระทั่งตะเกียกตะกายตัวเองขึ้นมาบนเรือได้อีกครั้งจากนั้นลุงก็เอาไอ้ถุงผ้าสีเหลืองเนี่ยแหละครับโยนลงไปในน้ำทะเลซึ่งมันก็มีเชือกเกี่ยวติดกับเรือเอาไว้ด้วยนะครับสิ่งที่ลุงโยนลงไปเนี่ยมันคือเรือชูชีพครับที่เป็นเหมือนแพลมเล็กๆนะครับเป็นเหมือนเต็นท์เล็กๆที่ลอยน้ำได้เพราะเรือพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีอุปกรณ์เหล่านี้ติดอยู่ไว้อยู่แล้วนะครับพอโยนลงน้ำปุ๊บมันก็จะกางพองออกมาจากนั้นลุงเนี่ยก็ค่อยๆตะเกียกตะกายตัวเองครับปีนลงไปในแพเล็กๆเนี่ยแหละเพราะถ้าอยู่บนเรือเนี่ยมันจะโคลงเคลงไปมาครับมันจะอ้วกมันจะมึนมันจะเมามันจะเหมือนคนเวียนหัวตลอดเวลาแถมน้ำเนี่ยก็อาจจะเข้ามาข้างในเรือได้ด้วยพอลุงขึ้นมาบนแพเล็กๆได้เนี่ยก็รูดซิปปิดเลยครับจากนั้นลุงก็ใช้ชีวิตอยู่ในนั้นแหละครับแล้วก็รอให้พายุเนี่ยมันสงบไปเองลุงหลับข้ามวันไปเลยครับด้วยความเหนื่อยล้าตื่นขึ้นมาอีกทีเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังมีชีวิตรอดอยู่พอลุงรูดซิปเปิดผ้าเต็นท์ไปดูข้างนอกเนี่ยเหตุการณ์ทุกอย่างมันก็สงบลงแล้วลุงก็ค่อยๆดึงเชือกครับเต็นท์เรือชูชีพของตัวเองเนี่ยเข้าไปใกล้กับเรือมากยิ่งขึ้นนะครับถึงตอนนี้ก็อาจจะไม่ต้องใช้แรงเยอะแล้วลุงก็ขึ้นไปบนเรือครับตอนนี้เรือมันจมแล้วสำรวจภายในเรือว่ามันมีอะไรเหลือพอจะเอามาใช้งานได้บ้างนะครับก็จะเจอกับอาหารกระป๋องที่ยังพอเก็บมากินได้เป็นกระป๋องที่บรรจุเอาไว้อย่างดีครับน้ำไม่เข้าน่าจะกินได้หลายมื้อทีเดียวลุงหาเศษพวกส้อมครับเอาไว้งัดแงะในการกินจากนั้นลุงก็มุดไปใต้ท้องเรือครับที่มีน้ำจมอยู่และลุงเนี่ยก็ได้ถังแกลลอนอันนึงครับจากนั้นลุงก็ปีนตัวเองไปที่บ้านแพลมครับระหว่างนั้นเรือที่มีรอยรั่วเนี่ยมันก็ค่อยๆจมดำดิ่งหายไปลุงก็เอาพวกอุปกรณ์เนี่ยที่ติดตัวมาด้วยที่จำเป็นในการใช้ชีวิตมาได้บางส่วนเท่านั้นลุงก็ทำได้เพียงแค่นั่งมองก่อนจะฟุบตัวนอนลงไปพร้อมกับลอยอยู่กลางทะเลอันไกลโพ้นไม่รู้ว่าน้ำทะเลเนี่ยจะพาแพลอยไปติดชายฝั่งที่ไหนหรือเปล่าและลุงเนี่ยก็เอาพวกกล่องที่พอจะหิ้วมาได้เนี่ยมาเปิดดูครับในกล่องสีน้ำตาลพอแกะดูก็พบพวกอุปกรณ์ครับที่ใช้ในการส่องเป็นกล้องส่องทางไกลหรือว่าอะไรสักอย่างลุงเอาแผนที่มากางเปิดดูครับว่าตอนนี้เขาลอยอยู่ตรงไหนแล้วซึ่งลุงแกก็ดูแผนที่เป็นด้วยนะครับตอนนี้แกลอยอยู่ใจกลางมหาสมุทรระหว่างที่นอนพักกลางวันอยู่นั้นลุงก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้งเพราะตอนนี้น้ำมันดันซึมครับเข้ามาในแพลอยตัวอยู่กลางทะเลแบบนี้เนี่ยก็ไม่พ้นเรื่องของน้ำแหละครับลุงก็ต้องใช้ผ้าครับที่ติดตัวมาซับน้ำแล้วก็ค่อยๆบิดออกด้านนอกครับเพื่อระบายน้ำออกไปให้เร็วที่สุดถ้าเกิดว่าน้ำเข้ามาเยอะเกินไปแพมันก็อาจจะจมได้กว่าจะระบายน้ำออกไปได้เนี่ยก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยครับจากนั้นลุงก็เอาแผนที่มากางดูอีกครั้งซึ่งตอนนี้กระแสคลื่นเนี่ยมันก็พัดลุงให้เริ่มเข้าใกล้กับเส้นทางการเดินเรืออีกครั้งมันก็มีความหวังนะครับเผื่อว่าอาจจะเจอเรือแล้วก็จะมีคนมาช่วยลุงได้ พอตกกลางคืนครับมันก็คงจะหนีไม่พ้นพายุฝนที่โหมกระหน่ำเข้ามาอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้เนี่ยลุงต้องติดอยู่ในเต็นท์แพครับน้ำฝนเนี่ยมันก็ทะลักเข้ามา แถมข้างในใต้ทะเลเนี่ยน้ำมันก็ซึมเข้ามาเรื่อยๆอีก พายุลมเนี่ยมันก็ซัดโคลงเคลงโคลงเคลงครับตอนนี้ลุงเนี่ยเหมือนกับอยู่ในกระป๋องหรือในกล่องที่โดนเขย่าตลอดเวลาครับไม่รู้ว่าจะรอดจากคืนนี้ไปได้หรือเปล่าน้ำเนี่ยมันก็จมเข้ามาในเต็นท์เรื่อยๆจนลุงรู้สึกว่าถ้าอยู่ในนี้ต่อไปเนี่ยจะจมน้ำเสียชีวิตได้แน่นอนลุงตัดสินใจเปิดเต็นท์ออกไปครับแล้วก็ว่ายน้ำออกไปด้านนอกอย่างน้อยๆก็อาจจะมีโอกาสรอดกว่าอยู่ข้างในจากนั้นลุงก็ค่อยๆพยุงและปีนตัวเองขึ้นไปนอนอยู่บนเต็นท์ซึ่งมันก็พอจะลอยตัวได้ครับลุงเนี่ยนอนขดตัวเอามือปิดหูอยู่แบบนั้นทั้งคืนได้แต่หวังว่าคืนนี้ขอให้รอดไปได้และสุดท้ายลุงก็ผ่านค่ำคืนแห่งพายุที่มันโหดร้ายทั้งคืนไปได้วันรุ่งขึ้นลุงก็ต้องมาสำรวจอุปกรณ์ครับว่ามีอะไรเหลืออยู่บนแพบ้างแล้วก็เอากระป๋องที่กินอาหารเสร็จมาวิดน้ำออกตามเคยลุงก็เริ่มเปิดแผนที่สำรวจเส้นทางการเดินเรือตอนนี้มันเริ่มเข้าใกล้เส้นทางการเดินเรืออีกครั้งลอยอยู่กลางทะเลโดนแดดเผาแบบนี้เนี่ยมันก็กระหายน้ำเป็นเรื่องธรรมดาครับลุงก็เปิดฝาแกลลอนครับแล้วก็เทน้ำหวังจะดื่มกินเพื่อดับกระหายแต่พอกระดกเข้าไปเนี่ยปรากฏว่ามันเค็มปี๋เลยครับน้ำทะเลเมื่อคืนเนี่ยมันซัดเข้าไปในแกลลอนจนกินไม่ได้เลยสักหยดลุงพยายามจะกลืนแล้วนะครับแต่มันกลืนไม่ได้จริงๆชีวิตของลุงเนี่ยเริ่มสิ้นหวังลงไปเรื่อยๆครับลุงโมโหเครียดแล้วก็ร้องไห้หนักมากแดดมันก็เผาขึ้นไปทุกทีลุงได้แต่เอาผ้าเต็นท์เนี่ยมาบังครับแก้ร้อนไปวันๆในขณะนั้นเองลุงเนี่ยก็ได้สังเกตเห็นว่ามันมีน้ำซึมออกมาจากถุงพลาสติกซึ่งมันก็คือน้ำที่พอโดนแสงอาทิตย์เนี่ยมันก็จะกลายเป็นน้ำค้างที่ตกตะกอนนั่นเองจากนั้นลุงก็คิดไอเดียได้ครับลุงก็ใช้มีดพกเนี่ยตัดแกลลอนออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็เอาแกลลอนเนี่ยไปรองน้ำทะเลจากนั้นลุงก็ใช้ถุงพลาสติกครับคลุมแกลลอนให้ทั่วทิ้งไว้หลายชั่วโมงนะครับน้ำมันก็เริ่มตกตะกอนเป็นไอระเหยขึ้นมาและลุงเนี่ยก็ใช้กระป๋องอาหารเนี่ยแหละครับในการขูดเอาน้ำที่เป็นน้ำค้างเพื่อที่จะมาดื่มประทังชีวิตนะครับซึ่งมันก็พอช่วยดับกระหายได้นิดๆหน่อยๆแต่อย่างน้อยๆลุงก็ค้นพบวิธีครับในการที่จะเอาชีวิตรอดจากนั้นลุงก็หยิบแผนที่ขึ้นมาดูอีกครั้งซึ่งพอวัดเส้นศูนย์สูตรแล้วปรากฏว่าแพของลุงอยู่ในเส้นทางการเดินเรือครับทำให้ลุงเริ่มมีความหวังว่าอาจจะมีเรือผ่านมาแถวนี้ลุงพยายามลุกขึ้นยืนและมองหาเรือเผื่อว่าจะเจอจะได้ขอความช่วยเหลือแต่มองไปสุดลูกหูลูกตาก็ไม่เจออะไรเลยครับมีแต่น้ำทะเลมองไปก็สุดขอบโลกไม่มีวี่แววว่าเรือจะผ่านมาแถวนี้เลยผ่านไปหลายชั่วโมงครับในขณะที่ลุงกำลังหลับอยู่จู่ๆลุงก็ได้เห็นว่ามีเรือบรรทุกสินค้าผ่านมาแถวนี้พอดีแต่มันอยู่ไกลมากๆครับลุงเลยหยิบพลุไฟครับที่ห่ออยู่ในถุงพลาสติกออกมา กะจะยิงเพื่อขอความช่วยเหลือนั่นแหละ ลุงเนี่ยก็รอให้เรือเข้ามาใกล้ๆก่อน และลุงก็ตัดสินใจที่จะจุดพลุไฟนั้น พอจุดปุ๊บก็โบกสะบัดไปมาครับ ไม่ได้มีเสียงร้องตะโกนเพราะตอนนี้ไม่มีแรง ได้แต่โบกพลุไฟขอความช่วยเหลือจากเรือบรรทุกสินค้า ที่บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์และสินค้าเต็มไปหมด ลุงก็โบกอยู่แบบนั้นแหละครับ อย่างน้อยๆมันก็มีความหวังหวังว่าเรือบรรทุกสินค้าเนี่ยจะหันมาเห็นลุงบ้าง แต่ทว่าเรือเนี่ยก็ดันค่อยๆแล่นผ่านไปอย่างช้าๆครับ ราวกับว่าลุงไม่มีตัวตน ทั้งๆที่ความหวังอยู่ข้างหน้าแล้วแท้ๆ ไม่รู้ว่าพลุไฟส่องแสงสว่างไม่เพียงพอ หรือคนบนเรือมองไม่เห็นลุงกันแน่ ลุงเซ็งมากครับโยนพลุไฟนั้นทิ้งลงแม่น้ำไป และเรือบรรทุกสินค้าก็ค่อยๆแล่นผ่านลุงไปอย่างหน้าตาเฉย ลุงกลับมาสิ้นหวังอีกครั้งครับ เขาได้แต่นอนรออยู่บนแพ ต่อมาลุงก็ใช้เส้นเอ็นนะครับผูกติดกับแพครับเพื่อทำเป็นเบ็ดตกปลา ซึ่งพอมีปลามากินเหยื่อเนี่ยลุงก็ดึงปลาขึ้นมาหวังว่าจะกินเป็นอาหาร ปลาที่ตกได้เนี่ยก็ตัวเล็กนิดเดียวครับ ในขณะนั้นเองก็มีปลาฉลามตัวเล็กเนี่ยว่ายเข้ามาฉกปลาของลุงไปซะอย่างนั้น ลุงตกใจมากครับและเกือบจะกระเด็นตกเรือ ไม่คิดเลยว่าแถวนี้เนี่ยมันจะเป็นเขตปลาฉลาม ขืนตกจากแพไปเนี่ยคิดว่าไม่น่ารอดแน่ๆ ตกกลางคืนในขณะที่ลุงกำลังนอนหลับอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงเรือขนาดใหญ่แล่นผ่านเข้ามาใกล้ๆครับทำให้ลุงสะดุ้งตื่น ลุงเงยหน้าหันไปดูปรากฏว่ามันมีเรือขนาดใหญ่แล่นผ่านมาแถวนี้ด้วย ซึ่งตอนนั้นมันก็มืดมากๆครับ ลุงก็พยายามจุดพลุไฟอีกครั้ง เพื่อขอความช่วยเหลือ แต่เรือมันดันแล่นผ่านลุงไปแล้วครับ กว่าลุงจะจุดพลุไฟได้เนี่ย เหมือนกับว่าคนเนี่ยหันหลังให้ลุงหมดแล้ว โอกาสจะมองเห็นเนี่ยมันก็คงยากมากๆ และเรือขนาดใหญ่ก็ค่อยๆแล่นผ่านตัวลุงไปอีกเหมือนเดิมเหมือนกับเรือบรรทุกสินค้าเลย ลุงหมดความหวังนั่งน้ำตารินครับ ข้าวปลาไม่กินนั่งรินกินแต่เหล้าขาว และลุงเนี่ยก็ทิ้งตัวลงนอนอยู่แบบนั้นทั้งคืนจนเช้า พอตื่นขึ้นมาลุงเนี่ยก็เอาน้ำที่กรองไว้ให้ตกตะกอนทั้งคืน มาดื่มกินเพื่อประทังชีวิตอีกครั้ง ถึงตอนนี้ไม่มีอาหารแต่มีน้ำก็ยังดี ลุงใช้กล้องส่องทางไกลเนี่ยมาส่องดูอีกครั้งว่าตอนนี้อยู่ตรงไหนของแผนที่แล้ว พอเอาปากกามาติ๊กเนี่ยปรากฏว่าแพของลุงก็เริ่มลอยหลุดออกไปจากเส้นทางการเดินเรือแล้วแหละครับทำให้ลุงนั้นเริ่มหมดความหวังขึ้นไปทุกทีแล้ว จากนั้นลุงก็เอาสมุดปากกาเนี่ยมานั่งเขียนจดบันทึก เขียนขอความช่วยเหลือครับว่าตอนนี้ลุงอยู่ตรงไหนตรงไหน จากนั้นก็พับใส่ขวดโหลครับ ก่อนจะโยนลงทะเลไปครับ หวังว่ามันจะไปเกยตื้นที่ไหนหรือมีคนมาพบเห็น อย่างน้อยๆมันก็เป็นความหวังเล็กๆนะครับ ตกกลางคืนในขณะที่ลุงกำลังนอนหนาวอยู่นั้น จู่ๆลุงก็สะดุ้งตื่นและเห็นแสงไฟเล็กๆ เป็นแสงไฟของเรือครับที่อยู่ไกลออกไป น่าจะเป็นเรือของคนหาปลานะ ลุงพยายามจะหาพลุไฟครับ แต่ว่าพลุไฟมันดันหมดแล้วทำให้ลุงนั้นไม่มีอุปกรณ์ที่จะขอความช่วยเหลือเลย ลุงตัดสินใจฉีกกระดาษที่จดบันทึกนั่นแหละ ฉีกออกมาหลายๆแผ่น แล้วก็เอามาวางไว้ในถังแกลลอน จากนั้นลุงก็ใช้ไม้ขีดครับ จุดไฟ ก่อไฟในถังแกลลอนขึ้นหวังว่าจะให้ส่องแสงสว่างเพื่อขอความช่วยเหลือ ลุงยืนโบกไม้โบกมืออยู่แบบนั้นครับ ไฟมันอาจจะน้อยเกินไป ลุงเลยเอาสมุดหนังสือเนี่ยโยนใส่ลงไปในกองไฟเลย เพื่อให้ไฟนั้นมันสว่าง คนบนเรือจะได้มองเห็นนะครับ แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับ เมื่อไฟกับพลาสติกเจอกันมันก็ลามไปทั่วแพครับ ลุงไม่สามารถจะดับไฟได้แล้ว พยายามจะดับไฟครับ แต่ตัวลุงเนี่ยก็กระเด็นตกลงไปในทะเล ถึงตอนนี้ลุงเนี่ยก็ได้แต่ลอยคออยู่บนมหาสมุทร แถมแพเนี่ยก็ดันมาไหม้ไปซะอีกครับ ลุงได้แต่ลอยคอมองแพที่ไหม้ไปต่อหน้าต่อตา ถึงตอนนี้เนี่ยลุงก็คงไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้วแหละครับ ไม่รู้จะสู้ไปทำไม สู้ไปก็ไม่มีใครเห็นอะไรเลย ลุงตัดสินใจปล่อยตัวเองครับ ทิ้งดิ่งลงไปใต้ท้องทะเลมหาสมุทร ลุงมองขึ้นมาเนี่ยก็เห็นแต่แสงไฟที่ลุกลามแพไปทั่วเป็นวงกว้าง แต่ในขณะนั้นเองครับ ปรากฏว่ามันดันมีแสงอีกอย่างหนึ่งที่เข้ามา แต่มันคือแสงไฟจากกระบอกไฟฉาย พร้อมกับคนพายเรือมาดูครับ ว่ามันเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ขึ้นได้ยังไงทำให้ลุงเนี่ยมีความหวังครับ พยายามตะเกียกตะกายตัวเองว่ายขึ้นไปข้างบน โชคดีมากๆนะครับที่ลุงยังมีแรงว่ายขึ้นมาได้ และสุดท้ายแล้วลุงเนี่ยก็รอดชีวิตนะครับ ลุงก็เอื้อมมือไปคว้ามือที่ยื่นเข้ามาช่วยครับ จากนั้นหนังเนี่ยมันก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้เลยครับ เป็นอันว่าลุงนั้นรอดชีวิตจากการอยู่บนทะเลครั้งนี้ได้ จบลงแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนังเรื่อง All is Lost นะครับก็เป็นหนังที่ไม่มีเสียงพูดนะครับคือบทพูดเนี่ยน้อยมากนะครับทั้งเรื่องเนี่ยลุงพูดแค่ 2-3 คำเอง ก็เลยทำให้การดูเนี่ยอาจจะต้องใช้สมาธินิดนึงนะครับว่าหนังมันจะสื่อถึงอะไรบ้าง แต่สุดท้ายมันก็คือหนังเอาชีวิตรอดนั่นแหละครับ ใครเคยมีประสบการณ์บ้างไหมครับลอยคออยู่กลางทะเลแบบนี้นะครับหรือเคยไปติดเกาะที่ไหนหรือเปล่า อย่าลืมแชร์กันด้วยนะสำหรับผมเองเนี่ยถ้าเกิดต้องไปลอยคออยู่แบบนั้นบอกได้เลยว่าไม่รู้ว่าจะเอาชีวิตรอดยังไงเหมือนกัน ถ้าเป็นคุณผู้ชมแล้วครับ เจอสถานการณ์แบบนี้ คิดว่าจะเอาชีวิตรอดแบบลุงได้ไหมนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้มีความสุขกับการดูภาพยนตร์ สวัสดีครับ